ก็สวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์สอง เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทาง Facebook ของชิดภูพานนะครับมาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับ ระหว่างทีมงานของ โคราชเจอกับทีมงานรามอินทรานะครับฝั่งโน้นนะครับเป็นอุ้มโคราชควงคู่กับโจสีคิ้ว เจอกับฝั่งนี้นะครับเตยซัมติงน้องปอกลาดพร้าวแล้วก็พี่เสือแว่นซีโอทีมงานของรามอินทราสี่สิบนะครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับแลกข้ามหัวแปรระหว่างน้องป๊อกกับน้องอุ้มโคราชนะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มชิงรางวัลอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เราอยู่ด้วยกันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งรามอินทรานะครับ ตามหลังอยู่นะครับศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ อุ้มโคราชนี่ก็ถือว่านะครับตีหัวได้หนักได้แรงได้คมเป็นเวทระดับต้นๆของวงการสายเถื่อนเลยก็ว่าได้นะครับในเหลี่ยมและคำหัวแปรนะครับ น้องป๊อกนี่ก็เป็นตะกร้อดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งของทีมงานรามอินทราก็ให้มาบูในเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับถือว่าตีสู้ได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับน้องป๊อกนะครับ ถ้าพูดถึงประสบการณ์ความเก๋าเกมต้องยกให้ฝั่งโน้นนะครับทีมงานโคราชชื่อชั้นดูดีกว่านะครับอุ้มโคราชปะทะเวทใหญ่ๆมาหมดแล้วนะครับส่วนน้องป๊อกนะครับถือว่าเป็นการรับแขกให้ทีมงานโคราชใน วันนี้นะครับ แต้มนะครับอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์โคราชได้เสิร์ฟ โจสีคิ้วโอ้โหวางสเต็ปเท้าลูกนี้หลุดนะครับพี่เสือแว่นนะครับเป็นแต้มของฝั่งโคราชขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วนะครับ ช่วงตรงต้นเกมนี้ลงไปหน้าเสือนี่ฝั่งทางโคราชดูดีกว่านะครับ เพราะว่าชื่อชั้นแล้วก็การเข้าทำความคมนะครับ ส่วนป๊อกนี่ถ้ายกเข้าจุดก็ตีหายเหมือนกันนะครับ สัดส่วนความสูงหน่วยการเนี่ยต้องยกให้ฝั่งอุ้มโคราชเป็นต่อนะครับ เทคตัวสูงตีหยอดตีเนียนนะครับอุ้มโคราชนะครับจังหวะนี้ ตีนี่นะครับตีกดลงหน้าเน็ตเลยนะครับหมดสิทธิ์รับสำหรับน้องเตยนะครับ เป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ ออกสตาร์ทได้ดีนะครับ ทางด้านของโคราชขึ้นนำไปแล้ว สองต่อศูนย์แต้มนะครับเกมเสิร์ฟของโจสีคิวนะครับ เป็นคู่เวิร์กเลยนะครับฝั่งโน้นนะครับ โจตัดมาหาพี่เสเว่นเปิดหัวเตยไหลเข้าไปสวยนะครับตีไปติดเกี่ยวทางด้านน้องอุ้มโจสีคิวลำเลียงเข้ามาตีอู้ลูกนี้ ยังไม่เป็นแต้มนะครับกดจ่อๆใส่ตาข่ายนะครับ ยังนำแค่สองต่อศูนย์สำหรับทีมงานโคราชนะครับ คู่หูคู่ใจคู่ work เลยนะครับโจกับอุ้มโคราชนะครับ ปะทะเวทใหญ่ๆมาหมดแล้วนะครับสำหรับทีมงานโคราชนะครับ แต่นะครับศูนย์ต่อสองเกมเสิร์ฟของพี่เซเว่น เจาะเข้าไปช่องกลางโจสีคิ้วลำเลียงเข้ามาลูกนี้ห่างตีแก้มาเตยเกี่ยวได้ไหลเข้าไปน้องป๊อกเวอร์ไม่ถึง อุ้มโคราชลูกนี้สับมาโอ้นะครับทำแต้มไม่ได้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทางด้านน้องเตยนี่ยกล้นไปนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับสองต่อศูนย์ เกมเสิร์ฟของโจสีคิ้วตัดยอดมาหาน้องเตยรับหนึ่งสองไหลเข้าไป ลูกนี้ตีหายนะครับกระโดดโฉบมงเฉียวๆลงนะครับ เป็นฝั่งทางเจ้าสนามรามอินทราสี่สิบได้เสิร์ฟนะครับ สามคนก็จริงนะครับแต่ว่า ไม่เป็นต่อฝั่งโน้นเลยนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นคุมโซนสองคนนี่ถือว่าเบสิกพื้นฐานนะครับ รู้ใจกันนะครับนี่นะครับตีกดหน้าขวาสุดนะครับ ฝั่งนี้ สามก็เข้าเท่ากับสองเพราะว่าน้องป๊อกนี่รอจังหวะเข้าทำนะครับ ยืนคุมโซนพี่เซเว่นกับน้องเตยนะครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟตัดหน้าขวาสุดนะครับ รับกระชอกพี่เซเว่นเอาไม่อยู่นะครับเป็นแต้มของโคราชขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์เลยนะครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟไล่เลียดเส้นมานะครับ
อ๋อที่โคราชขึ้นนำห่างสี่
นำสามศูนย์แล้วนะครับฝั่งทางโคราชนะครับ
สี่
เกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับ
โอ้โหเงียบ
สามศูนย์โจซีคิวได้เสิร์ฟตัดยอดมานะครับน้องเตยรับไหลเข้าไปสวยนะครับ ตีเล่นทางดีนะครับน้องป๊อกนะครับ
เลยแซม อะไรได้นะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับพี่เซเว่นนะครับ ขอเสิร์ฟขอทำแต้มบ้างนะครับ ศูนย์ต่อสามนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ตัดยอดไปหาน้องอุ้ม โจสีคิ้วไหลป้อนสวยจอโจเน่งๆโดนเกี่ยวซ้ายพี่เซเว่นไหลเข้าไปน้องป๊อกตีสัตว์ยาวยังอยู่นะครับโคราชลูกนี้ห่างแก้มาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ลูกนี้แก้ดีนะครับลูกตะกร้อพลิกเน็ตลงนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ยังนำอยู่นะครับสำหรับโคราชนะครับ แต้มนะครับสามต่อศูนย์ เกมเสิร์ฟของน้องโจสีคิ้วจี้มาหาพี่เซเว่นอีกครั้งหนึ่งยกไหลเข้าไปน้องป๊อกกดจอจอไม่เหลือนะครับ แต้มนะครับศูนย์ต่อสามเตยซัมติงได้เสิร์ฟโยงหลังไปหาน้องอุ้ม โจสีคิ้วไหลเข้ามา ตียัดตัวเลยนะครับตีหนักตีแรงตีคมนะครับ อุ้มโคราชนะครับ ติด top สิบเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับ เวทเกรด A นะครับเกรดพรีเมียมนะครับ ทางด้านของเตยไหลเข้าไปน้องป๊อกกดไป ลูกนี้ได้ไหมแก้มาได้อยู่ โอ้เป็นแต้มนะครับทางด้านของโคราชขยับขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ ตีนี่ดักทางได้นะครับขยับเข้ามารอจังหวะหน้าเน็ตนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อศูนย์โคราชขึ้นนำห่างแล้วนะครับ โจนะครับตัดยอดมาหาพีเซเว่นเปิดสวยเตยไหลเข้าไปหัวเน็ตห่างตีไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อศูนย์เลยนะครับสำหรับโคราชไหลยาวๆนะครับ ช่วงต้นเกมในทางด้านของรามอินทรานะครับ ยังป้อนไม่เข้าจุดยังเป๋อยู่นะครับ จะล็อกได้ไหมนะครับห้าศูนย์แล้วนะครับ เกมเสิร์ฟของโจนะครับ เข้ามาช่องกลางนะครับ น้องเตยไหลลูกแหลม ตีไปติดเกี่ยวน้องอุ้มโอ้รับไม่ทันนะครับ ยังแก้ได้อยู่นะครับน้องป๊อกนะครับ เป็นฝั่งทางรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับ รวนแล้วนะครับทางด้านของรามอินทราตอนนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนแผนยังไงนะครับสำหรับพี่เสือแว่น เกมเสิร์ฟของน้องเตยนะครับศูนย์ต่อห้าจี้ไปหาน้องอุ้ม โจสีคิ้วไหลเข้ามาสวยนะครับตีหายนะครับ หน้าซ้ายหน้าขวานี่ดักทางยากนะครับเพราะว่าเกตีได้ทุกจุดนะครับ ห้าศูนย์นะครับเตยไหลไปหัวเสาตียาวตีเกี่ยวอุ้ม ลูกนี้ตีแก้สาดยาวมาลูกนี้ตะกร้อลงนะครับเป็นแต้มนะครับ ฉีกหนีออกไปเป็นหกต่อศูนย์แล้วนะครับ
คะแนนช็อตนี้นะครับ
ตีดีตีคมจริงๆนะครับอุ้มโคราชนะครับ
กับอุ้มโคราชนำห่างใน option ที่สอง option นี้
กลางเกมเลยนะครับหกต่อศูนย์ โจสีคิ้วได้เสิร์ฟนะครับ ตัดยอดไม่ข้ามนะครับ
ถือว่า
เป็นฝั่งทางรามอินทราได้เสิร์ฟบ้างนะครับสกอร์แรกต้องมาก่อนนะครับ
วิ่งหน้าเสือโคราช
เตยซัมติงนะครับเจาะหาใครนะครับฝั่งนู้นเขาแน่นนะครับสายขวาได้หมดเลยนะครับอุ้มโคราชกับโจสีคิ้วนะครับ ตัดยอดหงายเลขสี่เปิดได้นะครับโจสีคิ้วไหลเข้าไปห่างตีแก้มาเอาละครับบีเซเว่นยกตามโมลูกนี้ป้อนไม่เข้าจุดนะครับสามดับสองของฝั่งโคราชลูกนี้จ่อๆตีเรียบร้อยนะครับ ยกต่ำนะครับ ยังไม่เป็นแต้มของฝั่งรามอินทรานะครับ นำห่างแล้วนะครับสกอร์นะครับ หกต่อศูนย์นะครับโจสีคิ้ว เสิร์ฟจี้มาหาไปเซเว่นเอาเปิดลูกนี้ลั่นไป ตีแก้ตีเกี่ยวโจสีคิ้วไหลเข้ามาน้องอุ้มกดมาเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อศูนย์นะครับ รวนแล้วนะครับเกมรับของฝั่งรามอินทรานะครับ
หนังคนละม้วนหรือเปล่า option แรกนี่
ห่างเลยนะครับ
โคราชได้สิบห้า
แต่ก็เจอกันมา สามสาม นี่ทางฝั่งรามอินทรานี่เบียดพลิกชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ สิบสาม สิบสอง นะครับแต่ว่าทางโคราชขอสองคนนี่ รู้สึกว่าสกอร์ห่างเลยนะครับ โอ้ยพี่สเวนเปิด หลังอีกแล้วนะครับน้องป๊อกตีแก้ไปโจสีคิ้วยกป้อนมาล้นนะครับพี่สเวนรับ หนึ่งสอง ไหลเข้าไปน้องป๊อก กดไปวูลูกนี้นะครับ เกือบเสียแต้มนะครับฝั่งทางรามอินทรานะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เวทีอะโอเคแล้วแกจะเป็นคนที่น่ารักมากนะถ้าใครที่
แต้มแรกยังไม่มานะครับ
แต่นั้นเป็นคนน่ารักนะครับ
อันดับแรกต้องขอแต้มแรกก่อนนะครับศูนย์เจ็ด ตัดไปหน้าสายน้องอุ้ม โจไหลสวยนะครับ ตีจ่อๆไม่เหลือแน่นอนนะครับ
เป็นทั้งนักกีฬาเป็นทั้งหัวหน้าค่าย
ทางด้านของกองเชียร์นี่นั่งเงียบแล้วนะครับรามอินทรานะครับเพราะว่าสกอร์ไหลค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็ห่างด้วยนะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ จี้มาหาพี่เสเว่นนะครับเตยซัมติงไหลเข้าไป ตีดีนะครับ วัดกันเลยนะครับตัวยกของทั้งคู่นะครับฝั่งนี้รู้สึกว่าช่วงต้นเกมนี้รวนนะครับ น้องเตยก็ป้อนไม่ค่อยเข้านะครับพี่เสเว่นก็ เปิดไม่ค่อยดีนะครับ ขอทำแต้มบ้างนะครับพี่เสเว่นได้เสิร์ฟศูนย์เจ็ดจี้ไปอุ้มเปิดโจไหลเข้ามา ดักทางยากนะครับตีหน้าซ้ายหน้าขวาได้ดีนะครับ เป็นฝั่งโคราชได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อศูนย์โจสีคิ้วนะครับได้เสิร์ฟ
ต่อศูนย์นะเพื่อนๆครับ เอาไม่ได้
พลิกเน็ตมานะครับพี่แว่นเปิดเตยถอยหลังขยับยกล้นโอกาสทำแต้มของโคราชนะครับลูกนี้ ตีโยงหลังเป็นแต้มนะครับ
แข่งเมื่อ
ขึ้นนำเป็นแปดต่อศูนย์แล้วนะครับ ตีฉลาดจริงๆนะครับอุ้มโคราชนะครับ
ไปสิบสอง
เห็นทางด้านของทีมงานรามอินทราขยับเข้าใกล้นี้โยงหลังเลยนะครับ
สิบห้าแมตช์พอยต์ปิดไม่ลงครับแต่ว่า
แต้มนะครับ
ถึงสิบสาม
แปดต่อศูนย์
จะบอกว่าพลิกชนะ
โจไล่หน้าซ้ายมา
แมตช์พอยต์
เตยไหลเข้าไปนะครับน้องป๊อกตียัดตัวน้องอุ้มเลยนะครับตะกร้อลูกนี้ ออกหลังนะครับออกข้างนะครับ โอ้ลูกนี้ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อศูนย์สำหรับทีมงานโคราชไหลยาวๆนะครับ
ออปชั่นนี้นี่
ล็อกอยู่ไหมนะครับ
ได้แปดศูนย์
แต้มนะครับเก้าต่อศูนย์โคราชได้เสิร์ฟ
ไม่อยากเชื่อ
โจนะครับอยู่หลังมาหาพี่เซเว่นเปิดสวยนะครับ
ผมไม่ยอม
ยกเข้าไปสวยด้วยนะครับอืมนะฮะถ้ายกได้อย่างนี้ก็ได้สู้นะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มศูนย์ต่อเก้านะครับ ไข่จะแตกไหมนะครับทางด้านของเตยโยงหลังไปอุ้มเปิดโจไหลเข้ามา
โอ้โห
ตีนะครับ
สมแล้วกับเป็นหัวเบอร์หนึ่งในยุคนี้
ขาดเลยนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ
แจ้งเกิดมาโลดแล่นใน วงการตะกร้อโดยช้า
แต้มอยู่ที่เก้าต่อศูนย์นะครับ
อุ้ม ถือว่าฝีไม้ลายมือนี่
โจเสิร์ฟจี้มาหาพี่เซเว่นเปิดทางด้านเตยไหลเข้าไปสวยนะครับ ตีหายเหมือนกันนะครับ เริ่มจะล็อกแล้วนะครับ กว่าจะล็อกได้นี่ก็ ปลายเกมเลยนะครับ จะกลับมาได้ไหมปาฏิหาริย์จะมีหรือเปล่านะครับรามอินทรา
โจสี
จี้ไปหน้าซ้ายน้องอุ้ม ทางนั้นโจไหลเข้ามาสวยนะครับตียัดตัวไปเลยนะครับ
โจสีคิ้วนี่เป็น
ตะกร้อลูกนี้
ในสาย
ลงนะครับ
ของบุรีรัมย์เดินสายใน
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ในยุคเปิดตัว
แต้มนะครับเก้าต่อศูนย์ โจนะครับตัดหยอดมานะครับพี่สแว่นรับ ยกเองเลยเอาโล้นโอกาสนี้ทำแต้มได้ไหมอุ้มโคราชตีโอ้ไม่เอาแต้มนะครับ ยกจอจอนะครับ แต่ตีกดเกินไปนะครับ
อีกครั้งนะสำหรับคอมเมนต์
ไม่อยากจะเชื่อจังหวะนี้ไม่ได้แต้มนะครับ แต้มศูนย์ต่อเก้าอยู่นะครับ
ว่าจะได้คะแนนไหม
โคราชไหลมาน้องอุ้ม
ยัง
ตีหายนะครับ
ไม่มา
ผ่อนเกมหรือเปล่านะครับโคราชนะครับ
จริงนะค่ายโคราชราคาครับ
แต้มยังอยู่ที่เก้าต่อศูนย์นะครับ
สูสีตลอด
เกมเสิร์ฟของโจสีคิ้วไล่หน้าขวาน้องเตยมานะครับไหลเข้าไปแหลมนิดนึงโฉบไปติดเกี่ยวน้องอุ้มโจสีคิ้วไหลเข้ามาอุ้มโคราชตีนะครับเป็นแต้มจนได้นะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อศูนย์สำหรับโคราชนะครับ หาแต้มแรกยังไม่เจอนะครับรามอินทรานะครับแต้ม
สิบต่อศูนย์
สิบต่อศูนย์ ตัดยอดมาหาพี่สเวนลั่นโอ้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อศูนย์นะครับ โอ้เอาไม่อยู่นะครับ
ไม่อยากเชื่อ
โดนเกมเสิร์ฟเกมบุกของน้องอุ้มน้องโจนะครับ
ที่ รองคู่เอกเวทนี้นี่
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อศูนย์โคราชได้เสิร์ฟนะครับ
ที่แมตช์พอยต์ถึงสิบห้าครั้งกับสิบสามครั้งรู้ผล
ได้ จะได้แต้มไหมนะครับทางด้านของรามอินทรา เตยไหลเข้าไป ตีพลิกเน็ตลงนะครับ ต้องขอแต้มแรกก่อนนะครับ
มันก็ขาด
ศูนย์ต่อสิบเอ็ดนะครับ
ที่คาด
ขาดรอยเลยนะครับ
ดูคะแนน
จี้ไปหาน้องอุ้มนะครับเปิดโจไหลเข้ามาสวยนะครับ
มามี
ตีมาติดเกี่ยวเตยลูกแรกต้องมานะครับน้องป๊อกตีมาแล้วนะครับสกอร์แรกของฝั่งทางรามอินทรานะครับ
หนึ่งต่อ
ขยับมาเป็นหนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับ โอ้กว่าจะได้แต้มนี่เขาขึ้นหลักสิบเอ็ดเลยนะครับ ไหลไหมนะครับ หนึ่งสิบเอ็ด จี้เข้าช่องกลางไปทางด้านของโจสีคิ้วไหลเข้ามาน้องอุ้ม ตีหายนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งโคราชนะครับ แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับ โจนะครับเสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
ใน
เป็นเกมเสิร์ฟของรามอินทรานะครับน้องเตยอดีตทีมชาติไทยนะครับเตยสำติงนะครับ
การในสื่อของ เล็กเนี่ยสิบเอ็ดนะ
หนึ่งต่อสิบเอ็ดทัดหัวเน็ตไปนะครับเข้าช่องกลาง
ห่างเนี่ย
โจไหลมา อุ้มนะครับตียัดตัวน้องเตยลูกนี้ตะกร้อ ยังไงเอ่ย เหมือนจะออกนะครับแต่น้องเตยนี่ มีสปิริตนะครับ ดูที่กรรมการนะครับจะว่ายังไงนะครับ อ้าวพี่เสเวนบอกว่าตะกร้ออ่อนนะครับควักบอกว่าเอามาเอามานะครับเป็นแต้มนะครับ
เอาตรงๆนะตาม
โอ้ลูกนี้นะครับต้องดูที่รีเพลย์แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าโคราชเขาก็มีสปิริตนะครับยอมให้แต้มเพราะว่าตะกร้อห่างแล้วนะครับสองต่อสิบเอ็ดจ่อเข้าหน้าซ้ายได้อีกหนึ่งแต้มโมนะครับมาแล้วนะครับทาง ทีมงานรามอินทรานะครับเริ่มจะมาเรื่อยๆสำหรับแต้มนะครับ สามต่อสิบเอ็ดนะครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเจาะเข้าหน้าซ้ายน้องโจนะครับสามสิบเอ็ดเข้าช่องกลางอีกครั้งหนึ่ง โจไหลเข้ามาน้องอุ้มตีนะครับแต่ก็ลูกนี้ลงนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ยังห่างอยู่นะครับสำหรับแต้มฝั่งทางโคราชขึ้นนำนะครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับ
เตยนี่สวยฮะฟิตเลยครับ
โจนะครับจุดพลุโยงหลังมาหาพี่สแว่นเปิดป๊อกเดียวให้เตยไหลเข้าไปสวยกดลงหน้าเน็ตเลยนะครับ
กล้ามเนื้อของเตยซัมติง
เป็นรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับ
กล้ามเนื้อนี่เป็น
สามต่อสิบเอ็ดนะครับ
กล้ามท้องกล้ามหลัง
เตยพยายามที่จะเจาะเข้าช่องกลางนะครับรับหนึ่งสองไหลต่ำนิดนึงติดเกี่ยวทั้งนั้นน้องเตยพี่เสือแว่นไม่ทันนะครับ ลูกนี้มันแหลมเกินไปนะครับ เป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ เจ็บหรือเปล่านะครับพี่เสือแว่นนะครับจังหวะนี้ ยังสู้ต่อได้นะครับ แต้มสิบเอ็ดต่อสามนะครับโคราชได้เสิร์ฟโจโยงหลังมาหาพี่เสเวนอีกครั้งหนึ่ง ไหลจากท้ายคอร์ดไปตีหายนะครับ จังหวะการ take ตัวของน้องป๊อกนี่ก็ถือว่า take ตัวได้สวยนะครับกระโดดตีจิกลงเลยนะครับ สามต่อสิบเอ็ดพี่เสเวนเสิร์ฟไปนะครับหาทางด้านน้องอุ้ม ยกลูกห่างอู้เตก็ยังตีดีนะครับ
โอ้โหนี่คือสีสัน นี่คือเสน่ห์
เปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ
นี่คือวิถี นักกีฬา
สิบเอ็ดต่อสามนะครับ
ตะกร้อเดิมพัน
โจนะครับตัดหน้าซ้ายพี่เสเว่นมา ทางด้านของเตยไหลสวยนะครับ เริ่มจะล็อกแล้วนะครับทางทีมงานรามอินทรานะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของพี่เสเว่นนะครับขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง
ไม่น่าจะมีคิวนะ
สามสิบเอ็ดนะครับ
ที่ไลแมน
ไม่ข้ามนะครับพี่เสเว่นนะครับ เสิร์ฟพลาดไป ฝั่งทางโคราชขึ้นแท่นได้ไหมนะครับ แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสามโจสีคิ้ว หยอดมานะครับหาพี่เซเว่นเปิดไม่ค่อยดีนะครับลูกนี้น้องป๊อกตียาวไปติดแง่งน้องอุ้มลากเข้ามาจอจอเอ้ากระจอกกลับมาเตยซัมติงไหลไปตียอดโอ้โหยังแก้เกมได้นะครับน้องป๊อกนะครับ โคราชยังขึ้นแท่นไม่ได้นะครับ เสิร์ฟจี้ไปหาอุ้มนะครับ โจไหลมา ตีไม่ข้ามนะครับตอนนี้เป็นฝั่งทางรามอินทราขยับแต้มแล้วนะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ ความห่างเจ็ดแต้มนะครับยังเหลือเยอะนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อสิบเอ็ดเกมเสิร์ฟของน้องเตย จี้เข้าช่องกลางไปทางด้านของโจสีคิ้วไหลเข้ามาอุ้มโคราชตีมาติดเกี่ยวพี่เซเว่นไหลซ้ายเข้าไปลูกนี้โอ้ตีเป๊กๆนะครับโจสีคิ้วยกป้อนเข้ามาอุ้มตีนะครับ ยังทำแต้มไม่ได้นะครับรามอินทราต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ
เสิร์ฟอยู่แล้วนะ
โอ้โอกาสทำแต้มแต่ว่าลูกนี้ตีรู้สึกว่าตีแป๊กๆนะครับน้องปอก
สี่ว่ากันอย่างนั้น
เป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ
ประวิตรบอกบอกคอยก็เบิ้ง
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับหยอดมาหน้าเนต เตยไหลเข้าไปสวยนะครับตีหายนะครับ
ชื่นชอบตะกร้อเดิมพันผมไม่รู้หรอกว่า
ล็อกช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ
ญี่ปุ่นนี่กี่โมง
ว่าฝั่งโคราชนี่ขึ้นหลักสิบเอ็ดแล้วนะครับ แต้มนะครับ สี่ต่อสิบเอ็ดเกมเสิร์ฟของพี่เสือแว่น ลูกนี้จี้ไปหาอุ้ม
จากทีมโคราช
โจไหลเข้ามาสวยตีหายนะครับ มาล็อกกันช่วงปลายนะครับ โคราช ได้เสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดต่อสี่อยู่นะครับ
พอใจที่สกอร์นี้
อยู่มาหาพี่เซเว่นนะครับ เตยป้อนไปน้องป๊อกตีติดแง่งโจสีคิ้วไหลมาจากท้ายคอร์ดอุ้มโคราชตีโอ้ยลูกนี้ตีผิดเหลี่ยมนะครับ
ดูแล้ว
ตีออกนะครับ
คล้ายกับเกมออปชั่นแรก
ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
ลูกเกมไม่ยอมเกมสุดท้ายกลับมาแพ้
เตยซัมติงขอเสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มสี่ต่อสิบเอ็ด เตยนะครับเจาะเข้าไปช่องกลาง น้องอุ้มตีนะครับหมดสิทธิ์รับพี่เซเว่นนะครับโอ้โห ตีมาอย่างนี้เกี่ยวยากนะครับ
ว่าตัวทำอย่างป๊อก อุ้มโคราชนี่
เป็นฝั่งทางโคราชได้เสิร์ฟนะครับ
ส่วนเหลี่ยมนี้ก็ยืนในสนาม สองคนแม้ว่าแต่ว่า
ขึ้นแท่นได้ไหมนะครับ
ตำแหน่งตัวทำเราข้าม
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ
ป๊อกนะครับ เกมมัน
ตัดเข้ามาช่องกลาง ทางนั้นของเตยไหลเข้าไปห่างติดเกี่ยวอุ้มแล้วนะครับลูกนี้โอ้ยล้นยกเข้ามาล้นเตยไหลเข้าไปอีกครั้งหนึ่งน้องป๊อกกดไปเรียบร้อยดีนะครับ โอกาสทำแต้มยังทำไม่ได้นะครับโคราชนะครับ ทางนั้นน้องโจนี่ยกล้นมานะครับ
เสรีไทยมุมมุมนี้
แต้มนะครับสี่ต่อสิบเอ็ด
จดจำได้ดี
รามอินทราได้เสิร์ฟนะครับพี่เซเว่นตัดยอดไปได้แต้มนะครับ ไล่มาห่างๆเป็นห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ถือว่ายอดดีนะครับจังหวะนี้พี่เซเว่นนะครับ หกแต้มทันนะครับ ยังสู้อยู่นะครับเจ้าสนามรามอินทรา
แบบนี้ฟูครับขอโจหน่อยได้ไหมฟูครับ
แต้มนะครับ ห้าต่อสิบเอ็ด จี้ไปไล่หน้าขวา โจสีคิ้วยกเข้ามาอุ้มโคราชกดมาโดนเตยเกี่ยวได้ลูกนี้น้องป๊อกตีเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับเตยซัมติงนะครับ ไล่มาเป็นหกต่อสิบเอ็ด ห้าแต้มทันแล้วนะครับ
โคราช
ทำเป็นเล่นไปนะครับสกอร์ห่างนะครับ
นะแต่ว่า
รามอินทรานี่เขามาเรื่อยๆทีละแต้มนะครับ
เพราะว่าเจ้าบ้านก็ถือว่าล็อกร้อยแล้วนะครับ
แต้มนะครับ หกต่อสิบเอ็ดนะครับเกมเสิร์ฟของพี่สเวน โยดไปนะครับหาทางนั้นโจโคราชยกเข้ามาล้นโอกาสทำแต้มของรามอินทรานะครับลูกนี้ตียังอยู่อุ้มโคราชลูกนี้เป็นอีกหนึ่งแต้มเอาละครับขยับมานะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด สี่แต้มทันแล้วนะครับ
นี่ขาดลอยแบบไม่มีลุ้น
มาเรื่อยๆนะครับ
เท่าไหร่นะสิบเอ็ดสอง
ตามมาส่งหรือตามมาแซงนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นนะครับสำหรับทางทีมงานของรามอินทรานะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดตัดยอดไปหาโจอีกครั้งหนึ่ง ยกลูกนี้ห่างตีไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มโอแปดต่อสิบเอ็ดนะครับสามแต้มทันได้ลุ้นแล้วนะครับ คึกขึ้นมาทันทีนะครับทีมงานของรามอินทรานะครับ แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ ปล่อยเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับโคราชต้องล็อกนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับโอ้ลูกนี้พี่สเวนเสิร์ฟออกไปเยอะนะครับ ต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับทางทีมงานรามอินทรา สิบเอ็ดต่อแปดเกมเสิร์ฟของโจสีคิ้วนะครับ
ไม่ยอมขึ้นสิบสอง
โยงหลังมาซื้อเกมยกของเตยแล้วนะครับไหลเข้าไปน้องป๊อก ตีสาดยาวติดเกี่ยวน้องอุ้มหงายเลขสี่เข้ามาห่างตีแก้มาดาบสองนะครับจอดจ่อลูกนี้ยังอยู่นะครับอุ้มโคราช ตียอดเป็นแต้มเอาจนได้นะครับ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแต้มเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อแปดแต้มนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งโคราชนะครับ โอ้ มาช้าเกินไปหรือเปล่าทางทีมงานของรามอินทรานะครับ กว่าจะมาแต้มแรกเนี่ยโคราชขึ้นสิบเอ็ดเลยนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อแปด ตัดมาหน้าขวาของน้องเตยยกไหลไปนะครับ ได้สู้จังหวะนี้นะครับ อย่างล็อกอยู่เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สี่แต้มทันนะครับมีลูกขึ้นไหมสำหรับรามอินทรา ทำได้หรือเปล่านะครับปาฏิหาริย์จะมีไหมนะครับ เกมก่อนนี้ทางด้านของรามอินทรานี่พลิกแซงนะครับ สิบสาม สิบสอง นะครับ แปดต่อสิบสอง พี่สเวนโยดไปนะครับโจสีคิ้วรับ หนึ่งสอง เข้ามาน้องอุ้ม ตียัดตัวมาเลยนะครับ
อุ้มโคราช
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟแต้มเดียวเกมนะครับ
ตีบิดตีหักครบ ต้มยำครับ
สิบสองต่อแปดนะครับ หลอกร้อยเท่านั้นนะครับเกมไม่เกม โจสีคิ้วหยอดมาหาพี่สเวนเตยซัมติงไหลเข้าไปนะครับน้องป๊อกกดจ่อๆไม่เหลือเหมือนกันนะครับ เป็นฝั่งรามอินทราได้เสิร์ฟนะครับโดยพี่เสือแว่นนะครับ จะขยับไล่บี้มาได้ไหมนะครับ แต้มแปดต่อสิบสองนะครับ เกมเสิร์ฟของพี่เซเว่น ตัดไปหน้าขวาของ อุ้มโคราชนะครับกดมาเตยเกี่ยวได้ไหลเข้าไปน้องป๊อกตี ได้แต้มนะครับ ไล่บี้มานะครับเก้าต่อสิบสอง สามแต้มทันนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับ
มารีรันใหม่หรือเปล่า
ความห่าง ไม่กี่แต้มนะครับ ปาฏิหาริย์จะมีไหมสำหรับรามอินทราสี่สิบ เก้าสิบสองนะครับ พี่สเวนได้เสิร์ฟขยับมุมเสิร์ฟบ้างนะครับ หยอดไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ยโดนตะข่ายกระเด้งกลับคืนมานะครับ แถบขาวไม่ช่วยนะครับ ต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ
ช่องออฟโคราช
สิบสองต่อเก้านะครับแต้มเดียวเกม เกมไม่เกมนะครับ โยงหลังมานะครับพี่สเวนเปิดเตยไหลเข้าไปน้องป๊อก ตียัดตัวเสียไหมยังเล่นต่อเอ้าต้องขยับตัวให้ทันน้องป๊อกเวอร์หล่นไปโอกาสทำแต้มอุ้มโคราชกดมาเกมนะครับ โอ้ในช็อตนี้นะครับ ฝั่งทางรามอินทรานี่ชะล่าใจนึกว่าลูกเสียนะครับ แต่กรรมการนี่ยังให้เล่นต่อนะครับเป็นฝั่งโคราชเอาชนะรามอินทราไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดแต้มขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชีตภูพันธ์ แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดหรือว่านำคลิปไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตจบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ